ก็ มีกำ
วงกลมเลยสูตร
ก็ กำแล้วก็มีอันนี้
วงกลมเลย ออนเดียวพอ กำก็คือกำเลยไม่ต้องเชื่อมมน โอเค แล้วก็
มี pH ต้นทางคือให้มี pH เท่ากับ9
วงกลมเลย มีอยู่ไหน นั่นแหละวงกลมเลยเฮ้ย ใช่ป่ะ นั่นแหละ pH ตัวไหนตัวไหน
ตัวนี้
พอค่ะก็พอเรามี pH ใช่ไหม เราก็ต้องมาทางนี้เพื่อง่าย
ไปหาอะไร
เพื่อหา POH ไปเรื่อยๆ
ได้
จากสูตร
ยังเอาเส้นทางก่อนเส้นทางก่อน
เอาเหรอ โอเค มา POH เสร็จแล้วเราก็จะไปหา OH พอ OH ได้เราก็ไปเข้ารอเดต้าปอแล้วก็สอเสร็จแล้วเราก็จะได้
ต่อ
C แล้วก็ไปแทนค่า CV ส่วนพัน
เท่ากับ
เท่ากับกรัมส่วนโมลาเมตร
เขาให้ pH มาก็แทนค่าไปเป็น pOH เท่ากับ 14 ย้าย 9 ไปลบ 14 ได้ 5
อีกช็อตหนึ่ง pOH เท่ากับ5 OH
แล้วก็ pOH เท่ากับ N ลบ log A pOH ได้มา 5 N ก็คือ 5 ลบ 0 ล็อก 0 ก็คือล็อก 1 5 ลบ 1
OH ลบ OH ลบ
อ๋อ อันนี้ก็คือ A อันนี้ก็คือ A
หนึ่ง
1 คูณ อันนี้ก็คือ N 10กำลังลบ 5
ขอบคุณครับ
รับครับ
เอาเลย
ก็ อย่างแรกอย่างตอนแรกเราเขียนสมการก่อนนะครับ แล้วก็เอา OH จาก อย่างแรกเขียนสมการก็เอา OH จาก ไอ้ข้อเมื่อกี้นะครับ มาใส่ช่องนี้ก่อน ตรงนี้
วงเลยวงเลยวงเลย
ครับ มาใส่ช่องนี้นะครับ
ไปข้างบนเลย
แล้วก็ เราก็ดูเลขดุลนะครับว่าเนี่ยเป็น2นะครับอันนี้เป็น1ก็หารด้วย2ก็มันก็จะเหลือ 0.5 คูณ 10 กำลังลบ5อันนี้ก็เป็น1เหมือนกันก็ใส่ไล่เดลต้าปอมา ก็เราต้องการหาช่องนี้ครับ เราก็จะได้ 5 10 กำลังลบ5
โอเค ร้อย
จากโจทย์นะครับเขาให้หากรัมใช่ไหมครับ ซึ่งเราหา ตัวนี้มาแล้วรู้ C มาแล้วครับ ก็จะใช้จากสูตร CV ส่วนพัน เท่ากับ กรัมส่วน molecular weight ครับ C ก็ได้เท่ากับ 0.5 คูณ 10 กำลังลบ 5 ครับ V เขากำหนดมาจากโจทย์ก็เท่ากับ 100 ส่วน 1,000 เท่ากับกรัมตัวเราหาครับ แล้วก็ molecular weight ของ เนี่ยจะได้เท่ากับ 74 แล้วก็ย้ายข้างสมการครับ เท่ากับ ส่วน 2 คูณ 10 กำลังลบ 6 คูณ 74 ครับ แล้วก็เอา 2 ขึ้นมาตัดนี่ครับ กรัมจะได้เท่ากับ 37 คูณ 10 กำลังลบ 6 ครับ
โอเค